สวัสดีค่ะแม่แม่ สวัสดีค่ะ มาเด้อ วันนี้จะมาไลฟ์สดสักชั่วโมงนะแม่ ก่อนจะพา ก่อนจะพาเด็กๆออกไปกินข้าวดูหนัง ฟังเพลงนะคะแม่ค่ะ <laughs> เนาะ เออ อ๋อมีกระดาษตัวนี้ เออ สวัสดีนะคะแม่ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ เลิกงานพอดีทันดูไลฟ์สด สวัสดีค่ะแม่ ตอนนี้เมืองไทยก็เกือบสามทุ่มแล้วเนาะ เออ เกือบสามทุ่มแล้วจ้ะ โอ้ยตายลืมเอาแว่นกันแดดมาแม่เอ้ย สงสัยต้องได้เอาของแม่ไปใช้แล้วแหละ สวัสดีค่ะแม่ค่ะ สวัสดีนะคะแม่แม่ โหวันนี้แบบมีแต่เรื่องดีๆเลยอะ วันนี้มีแต่เรื่องดีๆเลย มีแต่เรื่องดีๆ มาให้ได้กระชุ่มกระชวย ใจสิขาดผอบ่มาหนึ่งวัน <laughs> นี่เดี๋ยววันนี้จะไปสระผมด้วยแม่ คืออาบน้ำเสร็จแล้วแหละ แล้วก็รวบผมก็คือกะจะไปสระผมเนี่ย มัดไว้อย่างดี <laughs> ผมยาวแล้วมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า เอ่อ มันจะเป็นอะไรที่ ถ้าผมมันขยุกขยุยนี่มันอยากจะรวบอย่างเดียวอะ คือมายามนี้เนาะ โอ้โฮ ก่อนออกนอกบ้านค่ะ รู้ไรมาผอ. เล่ามาค่ะ <chuckles> รู้เหมือนอย่างแม่ ๆ รู้นี่แหละ ไม่ได้รู้อะไรแบบ มากไปกว่าหรอกแม่ รู้เท่า ๆ กันนี่ แหละ อยากฟังเรื่องอีแคมแหละ โดน หนึ่งหนึ่งสอง น่ะ เล่าให้ฟังหน่อยผอ. ก็มีคนไปแจ้งความนะคะ แต่ว่ายัง ยัง ยังน่าจะยังไม่ได้หมายเรียกนะ สวัสดีจากภูเก็ต สวัสดีค่ะแม่ ผอ. หน้าเริ่มใส ขาวขึ้นเยอะเลยค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ขา เย้ ๆ ทันไลฟ์สด สวัสดีค่ะ พอดีตาจ้อยลงไลฟ์เลย เจอผอ. ไลฟ์พอดี อ้าวเหรอแม่ ตาจ้อยไลฟ์ฉันก็ไม่รู้เรื่อง วันนี้ตาจ้อยไลฟ์ประเด็น มีประเด็นอะไรแบบ มีประเด็นอะไรไหมแม่ มีประเด็นอิหยังบ่ เออ มีประเด็นอะไรหรือไม่ ฉันบ่ได้ไปเบิ่งนาง ผอ. ดูนาฬิกาผิดบ่ นาฬิกาผิดอิหยัง <chuckles> ผิดอิหยังแม่ ผอ. เตรียมตัวไปเที่ยวกับเบลล่าเหรอคะ ใช่ ข้อยคิดฮอดเจ้าเด้อ ผอ. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ตาจ้อยขายของ อ๋อ กาแฟรอแล้ว ผอ. เพิ่งตื่นพอดี <chuckles> อันนี้ก็รู้สึกว่า ช่วง คือวันสองวันมาเนี้ย ดูโทรศัพท์แบบจ้องโทรศัพท์มาก ก็เลยแบบรู้สึกว่าตามันมัวมากเลยแม่ ฉันจ้องโทรศัพท์เยอะอะ ตาฉันมัวแล้วแบบ เวลาจะไปสู้แสงอะ คือสู้ไม่ได้อะ ฉันต้องแบบ ฉันต้องมีอะไรนะ แบบมีแว่นกันแดดอะ เออ แต่ลืมเอาแว่นกันแดดมา เฮียมาก ต้อง ต้องได้ไปซื้อแว่นกันแดดถูก ๆ เอ่อ ในร้านสะดวกซื้ออะ ผอ. เมื่อคืนจ้างหมอลำไปให้ผีดูเหรอ แหม เขาก็จ้างแบบคนมีเงินเนาะ เออ คนมีเงิน โอ๊ย คือมาไวแท้ วันนี้คิดถึง มาไวแม่ เพราะว่าช่วงเย็นต้องพาลูกไปดูหนังค่ะ พาคุณลูกไปดูหนังนะคะ ไลฟ์กับน้องน้ำตาลน่ารัก อ๋อ แว่นตา เหรอ ต้อง ต้องไปซื้อในห้างแม่ อันแบบถูก ๆ อะ วันนี้ย้อนฟัง แกะมะขามเป็นเพื่อนกันเพลิน เอาเนื้อทิ้งขยะเฉย ผอ. เป็นเหตุ <laughs> เอาเนื้อทิ้งขยะ แล้วก็เก็บเปลือกมันไว้นะคะ เป็นอะไรที่ดีมากแม่ เราไม่ว่ากันค่ะ เป็นอะไรที่ดีมาก อืม พาน้องเบลล่าคนสวยไปเที่ยวสนุกไหมจ๊ะโอ้ย เมื่อคืนนี้ก็สนุกอยู่แม่ แบบว่า ไปกินร้านอาหาร กินร้านอาหารเสร็จแล้วก็กลับนี่แหละ เพราะว่าคือเบลล่านะยังเด็กอ่ะ มันมันก็เข้าเหมือนอะไรไม่ค่อยได้นอกจากร้านอาหารอย่างเงี้ย มันจะไปเข้าผับเข้าบาร์มันก็เข้าไม่ได้เนาะน้องยังเด็กอยู่ ก็ก็ได้เข้าร้านอาหารนี่แหละ อืม เข้าร้านอาหารค่ะ เออจริงค่ะน่าจะเป็นเหมือนกันค่ะ เวลาเล่นโทรศัพท์นานๆแล้วตาแบบมัวเบลอไปเลย เบลอมาก สวัสดีแม่ๆนะคะ สวัสดีไอ้วันชัยนะคะ ขับรถถึงไหนแล้วเนาะไอ้วันชัย ชอบผอโพสต์ข้อความอ่านแล้วรู้สึกว่าทางนั้นเขาจะรู้สึกกี่โมง ชอบความคิดของผอมากๆขอบคุณค่ะ เขาไม่รู้สึกหรอกค่ะ ถ้าเขารู้สึกอะเขารู้สึกนานแล้ว เขาไม่รู้สึกหรอก เขาเขาจะเป็นแบบว่า เขาจะรู้สึกแค่ว่าแบบเขาเป็นผู้ถูกกระทำ เขา เขาเป็นคนที่แบบว่าไม่ยอมแพ้ ฉันไม่แพ้ ฉันไม่ผิด เออ สิ่งที่ฉันทำอะมันถูก สิ่งที่เธอทำต่างหากที่มันผิด เออ เขาไม่คิดว่าสิ่งที่เขาทำมันมันผิดนะ แต่เวลาที่เราตอบโต้อะ คือเราใจร้าย เราดูเป็นคนไม่ดี เออ อะไรทำนองเนี้ย อย่างเช่น อย่างเช่นที่นางโพสต์ขึ้นใช่ไหมว่า เอ่อ อะไรนะ ขอ แบบว่า นางขอทำมาหากิน เออ นางขอทำมาหากิน ขอพื้นที่ทำมาหากินนะ จะได้เลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงวงเลี้ยงคณะอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ มึงก็ มึงก็ทำมาหากินไปสิ ใคร ใครเขาไม่ให้มึงทำมาหากินนะ ถูกต้องปะ เออ ใครเขาไม่ให้มึงทำมาหากิน มึงทำมาหากินได้อยู่แล้ว เออ แล้วมันไม่มีคนจ้าง มันเกิดมาจากมึง มันไม่ได้เกิดมาจากพวกกู พวกกูไม่สามารถที่จะไปบอกคนโน้นคนนี้คนนั้นว่า ห้ามไปจ้างมึงได้นะคะ อีมาลีอย่าไปจ้างนะคะ จ้างไม่ได้ ไม่ใช่ ก็ผู้จัดเขาดูกระแส หรือแม้แต่คนชอบเขาก็ดู ดูพฤติกรรมมึง ถ้าพฤติกรรมมึงไม่ดี เขาก็ไม่จ้าง มันก็แค่นั้นเลย มัน มันสมการง่ายๆ มันสมการมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยอะ ก็ ก็มึงทำตัวไม่ดี เขาก็ไม่จ้าง ก็แค่นั้นแหละ เออ แล้ววันนี้ได้พูดคุยกับ เอ่อ ทีมผู้จัดงานวัดด้วย เดี๋ยวจะมาเมาให้ฟัง ทีมผู้จัดงานวัดเขามาเมาหลังบ้าน อืม ทีมผู้จัดเพิ่นมาเมา เขามาเมาท์แม่ ผอ.เพจนั้นโดนจับจริงไหม ผอ.อยากฟังเรื่องส่งผู้ร้ายข้ามแดน อ๋อ โอ้ ดีใจหลาย ๆ มื้อนี้แม่เบิ่งไลฟ์สดสด ขอ พรพระเจ้าเด้อลูกเลดี้ค่ะ เช่นกันค่ะแม่ สวัสดีพี่สุนะคะ ทักทายผอ.มานานหรือยังคะ เกือบสิบนาทีแล้วค่ะ นางโพสต์เรียกคะแนนสงสารจากสังคมให้เห็นใจ ไม่มีใครเขาเห็นใจมึงค่ะ บอกลิงกังบ่ได้ใจหรือบ่พอใจงอแงเอาแต่ใจสมน้ำหน้าให้มันเป็นแบบนั้นแหละแม่ สวัสดียามค่ำคืนค่ะผอ.สวัสดีค่ะ จริงที่สุดค่ะผอ.ชอบความคิดผอ.มากๆ พูดอะไรมีหลักการทำให้ติดตามไป เอ่อ คิดตามไปเรื่อยเลยใช่ค่ะ นั่นๆผอ.คันได้เว้าพื้นคน อ่ะก็แม่นตั่วคันได้เว้าพื้นคนเนาะ คันได้เว้าพื้นคนแล้วมันสิอยู่ติแม่ เออ ช่วง เอ่อ ข่าวมาลีผอ.นางทวงความยุติธรรมเด้อมื้อนี้ สิมายุติถอกยุติธรรมอิหยังค่ะ เขาด่ามึงเพราะเขาหมั่นไส้พฤติกรรมของมึง พฤติกรรมมึงมันเหี้ย พฤติกรรมมึงมันเลว ต่ำทราม มึงแค่นั้นแหละ โอ้ มันบอกเฟซปลอมโดนจับ เฟซก็ไม่ได้ปลอมนะ อืม เอ่อ เพจที่โดนจับ โดนจับจริงไหม ก็โดนจับจริงค่ะ โดนจับจริงนะคะ เอ่อ ก็เห็นโฆษกสาวเขาบอก เอ๊ย โฆษกเหี้ยเขาบอกว่า เอ่อ จำเลยให้การยอมรับสารภาพ แล้วก็ประกันตัวออกไป ก็อันนี้ก็เท่าที่ได้ยินนะ อืม คือการที่เราเป็นคนมีตัวตนแล้วอยากจะด่าใครเนี่ย ต้องบอกว่าเราต้องฉลาดนิดนึงนะ เราต้องฉลาดนิดนึง เรา เราจะมาเป็นคนมีตัวตนแล้วด่าแบบไม่คิดสี่คิดแปดไม่ได้นะ เราต้องคิดก่อน เพราะถ้าเราทำเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด เขาก็มีสิทธิ์ฟ้องเราได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังตัวด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าจะแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ว่าจะแบบทำยังไงก็ทำ คือมันไม่ได้นะ มันบ่ได้เด้อยาย บ่ได้เด้อ อืม เอ่อ สวัสดีค่ะพี่เลดี้ หน้าเล็กลงเยอะเลยค่ะ สวยๆ ขอบคุณค่ะ เอ่อ ไม่มีใครสงสารนางหรอก ยังมีแต่คนเกลียด ยิ่งมีแต่คนเกลียด คนกินข้าวไม่ได้กินหญ้าเหมือน เอฟ ซี นาง ถูกต้องค่ะ เอ่อ เปิดใหม่ด่าต่อสิ <laughs> เอ่อ ลิงกังรับจบขอโทษนักร้องสาวเรื่องที่ติ่งไปด่าเพราะเข้าใจผิดนึกว่าเป็นลิงกังไปหอมแก้มเด็ก แหมเท่จัง แต่ลืมไปหรือเปล่าว่าตัวเองยังไม่ได้ขอโทษตาจ้อยนะ ที่ไปจุ๊บปากลูกสาวตาจ้อย มันจะขอโทษอะไรพวก มันก็ทั้งผู้หญิงผู้ชายไม่มี ไม่เคยมีใครขอโทษผยบสักคน อืม ไม่มี สวัสดีค่ะผอ.สุดน่ารักคนดีที่จริงใจดูช่องลูกชายผอ.จบแล้วมาดูช่องแดงผอ.ต่อขอบคุณค่ะ สงสารคนโดนจับมากกว่า ต้อง ต้องฉลาดกว่านี้ ทำเพจต้องฉลาดกว่านี้ถ้าอยู่ไทยนะ อย่างเลดี้อ่ะ เอาจริงถ้าจะด่าสัตว์ สัตว์เสียเทเสียด่าทำได้ไหมทำได้นะ เพราะอะไร คือถ้าเราเลือกสมมติว่า เออ เราไม่กลับไทยสักสิบปีอย่างเงี้ย มัน มันก็ไม่มีผลไง นั่งด่ามันได้ทั้งเช้าทั้งเย็นอะ คือยี่สิบสี่ชั่วโมงอะด่าได้ตลอดอะ อะ เอาจริง ด่าได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้าจะทำอะ แต่ไม่ด่าดีกว่า แซะ นั่งแซะเจ็บๆดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย นั่งแซะให้มันคัน ให้มันเจ็บอยู่งี้แหละ เออ ถ้าด่า ถ้าด่าเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันแบบ คนไม่อินมาก เดี๋ยวมันจะไอ้นี่ เอ่อ โฆษกบอกประกันตัว สามหมื่น ทนายเยอรมันบอกประกันตัวแสน ตก ตกลงมันประกันตัวกี่บาท โอ้ยมันประกันตัวไม่ถึงแสนหรอก คดีแค่นี้มันประกันตัวไม่ถึงแสน อย่างมากก็หลักหมื่นนั่นแหละ อืม ประกันตัวไม่ถึงแสนหรอกจ้า แม่นิกกี้ถีบเราออกจากกลุ่มไลน์เฉย แค่ถามเรื่องที่เขาโพสต์จะแฉเลดี้ และแฉคนอื่นๆนะคะ เลยไม่ติดตามนางเลย โสมยูริซื้อมาก็ทิ้งแล้วค่ะไม่ใช้ เอ้า ไม่ เออ แม่นิกกี้เป็นแอดมินคนเดียวเหรอ หรือว่ามีคนอื่นถีบออก เพจไหนโดนคะ ไม่ได้ติดตาม ไปตามไปดูเพจอีเซียมเลยค่ะ ดีใจจังได้ดูไลฟ์สด เพราะดูย้อนหลังตลอดจ้า สวัสดีค่ะ จ่ายค่าทนายด้วยค่ะ อย่ามึนไหลหญิง ผอ.คะ รอฟังผู้จัดงานวัด ได้ได้แม่ หุยเราเพิ่งมากัน สิบห้า นาทีเองแม่ อย่าใจร้อนแม่ อย่าใจร้อนเอาไปทีละเรื่อง <laughs> เออ แล้วก็เรื่อง เอ่อ ส่งผู้ร้ายข้ามแดนใช่ไหม แม่ มันเป็นไปไม่ได้หรอก สวีเดนไทยเขาไม่มีสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนนะคะ เอ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัวเลยว่า อุ๊ย ไอ้คางคกมันจะบอกว่าเนี่ย ติดต่อผ่านทางสถานทูตโน่นนี่หีแตด มันทำไม่ได้ค่ะ มันทำไม่ได้นะคะ เพราะว่า อย่างแรกเลยก็คือ สวีเดนกับไทยไม่มีสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนนะคะ อย่างที่สอง ประเทศสวีเดนนะคะ ไม่มีนโยบายส่งพลเมืองของตัวเองไปให้ประเทศอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ คือต่อให้จะเป็นคดีอะไรเขาก็ไม่ส่งนะคะ ทุกคนขนาดตอนสวีเดนจะเข้า เอ่อ ร่วมสหภาพ